นะคะมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องใหญ่ของแวดวงกีฬาค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้มีการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย หลายคนก็ใจจดใจจ่อ เนื่องจากว่าอะไร เพราะว่าเราต้องยอมรับนะคะว่าฟุตบอลบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ถือว่ามีปัญหาแล้วก็ยืดเยื้อมาพอสมควรทำให้ในเรื่องของทีมต่างๆ
อืม
อ้าวทำไมไปแข่งนู่นเตะก็แพ้
อืม
ไปเตะเพื่อนบ้านเอาแล้วทำไมแต่ก่อนเราเป็นหนึ่งในอาเซียนแบบนี้หรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าเราจะไปบอลโลกคำถามนี้มันประเดประดังเข้ามา
ค่ะ
แต่ล่าสุดวันนี้ผลออกมาแล้วอย่างไม่เป็นทางการนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปตามความคาดหมายนะคะบังยีวรวีมกุดีนะคะก็ได้นั่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสมัยที่ 4 ติดต่อกัน แต่ว่าล่าสุดมีกระแสข่าวออกมานะคะว่ากกต. 3 ใน 5 ท่านไม่รับรองให้บังยีนั้นนั่งตำแหน่งนี้นะคะและจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในวันศุกร์นั่นเองนะคะ เรียกว่าคุณวรวีมกุดีนะคะได้รับการชูมือให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสมัยที่ 4 ติดต่อกันจากคะแนนที่ทิ้งห่างผู้ท้าชิงนะคะอย่างบิ๊กก้องค่ะคุณวิรัชชาญพานิชขาดลอยเลยทีเดียว 48-28 นะคะมีบัตรเสีย 2 ใบตามธรรมนูญข้อบังคับฉบับใหม่ตามมาตรฐานของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะคะขณะที่คณะทำงานที่เหลืออีก 18 คนนะคะคืออุปนายก 5 คนและกรรมการกลาง 13 คนสรุปผลออกมาในการโหวตวันนี้คัดเลือกก็เป็นทีมงานของบังยียกชุดเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยนะคะว่าชัยชนะครั้งนี้ได้มาอย่างขาวสะอาดและจะเริ่มทำงานปรับปรุงเรื่องต่างๆทันทีซึ่งมีเป้าหมายแรกนะคะก็คือความสำเร็จของทีมชาติโดยเฉพาะ 4 เกมในปลายปีนี้นั่นเองค่ะไปฟังเสียงของคุณวรวีมกุดีค่ะ
ขอบคุณนะครับผู้ที่ได้ สนับสนุน เลือกผมนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ ถึงแม้ว่าไม่ได้เลือกนะผมก็ต้องขอขอบคุณนะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่ขาวสะอาดที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมขอขอบคุณทั้งผู้ที่สนับสนุนผมแล้วก็ผู้ที่ไม่ได้สนับสนุนผมนะครับแล้วก็ผมคิดว่าผมจะทำงานพิสูจน์ ให้ผู้ที่ยังคิดว่ายังลังเลที่จะสนับสนุนผมเนี่ยให้กลับมาสนับสนุนผมในอนาคตนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพวกเรานะฮะน้องๆเพื่อนๆพี่น้องผู้สื่อข่าวทุกท่านนะฮะที่ให้ความสนใจและก็ ติดตามนะฮะให้การดูแล วงการฟุตบอลเป็นอย่างดีนะครับ ผมขอยืนยันว่าผมจะทำอย่างดีที่สุดและจะตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดนะครับ เรื่องแรกเนี่ยผมคิดว่าเรื่องซีเกมเนี่ยคือ ทีม สมาคมฟุตบอลเนี่ยเราก็ต้องมุ่งหวังในเรื่องของผลงานของทีมชาตินะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยผมคิดว่าลีกที่เราได้ทำมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับ ปีหน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยเรามี รายได้จากการตลาดสิทธิประโยชน์สูงถึง600ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเม็ดเงินที่มหาศาลอย่างนี้เนี่ยก็เราจะนำกลับมา สนับสนุนทีมนะที่อยู่ในลีกแล้วก็กลับมาพัฒนา บุคลากรนะครับพัฒนาเรื่องที่เป็นโครงการที่เป็นโครงการเยาวชนและโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลนะครับผมคิดว่า อันเนี้ยผมยืนยันได้ว่า จะ นำรายได้จาก การแข่งขันฟุตบอลลีกเนี่ยมาใช้จ่ายให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ
ขณะที่ฝั่งบิ๊กก้องนะคะคุณวิรัตออกมาเปิดใจนะคะหลังจากที่ทราบผลการเลือกตั้งว่าผลที่ออกมาไม่ชอบธรรมหลายอย่างนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่คณะกรรมการอุทธรณ์ได้ให้สิทธิ์ผู้ที่ไม่มีอำนาจในสโมสรแทนที่ผู้ทำทีมและยังมีการพิจารณาฝ่ายเดียวโดยไม่รับฟังคำค้านซึ่งทำให้ไม่ตรงกับที่ทางธรรมนูญฟีฟ่าระบุว่าผู้มีสิทธิ์โหวตจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับสโมสรนั่นเองนะคะทั้งนี้เตรียมยื่นหนังสือฟ้องต่อศาลคดีแพ่งมาตรา 100 เพื่อเพิกถอนมติในที่ประชุมให้เป็นโมฆะนั่นเองนะคะไปฟังคำเปิดใจของบิ๊กก้องวิรัต ชาญพานิชค่ะ
อยู่ๆเมื่อเช้า ก็มีการเปลี่ยนแปลง กรรมการอุทธรณ์ จากฝั่งโน้นสองท่าน ซึ่ง ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นและมีอำนาจทำได้หรือไม่ คนที่แต่งตั้งคือคุณองอาจ ทั้งๆที่เป็นข้อตกลงระหว่างเราร่วมกันตอนเกิดปัญหาขัดแย้ง โดยฟีฟ่า ให้เราแต่งตั้งกรรมการอุทธรณ์หนึ่งท่าน กรรมการอุทธรณ์สองท่านเป็นของฝั่งคุณวรวีแล้วก็เซ็นกำกับไปทั้งคู่ อยู่ๆก็เปลี่ยนแปลงโดยที่ ไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับอันนั้นก็เป็นกรณีรอง กรณีหลักก็คือการพิจารณาการอุทธรณ์ ไม่ว่าจะเป็น ในระบบศาลอย่างไรก็ตามแต่ ต้องมีคู่กรณีมาชี้แจงนะครับให้ถูกต้องว่าเป็นอย่างไร ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าก็คือรวบชี้แจง ฝ่ายเดียวหรือไม่มีการชี้แจงตัดสิทธิ์เลย อันนี้คือข้อสังเกตที่ผม ไม่สบายใจนะครับกลุ่มก้อนที่เข้ามาผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะสนับสนุนผมหรือไม่นะครับแต่ว่า ตั้งข้อสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ประเด็นที่สอง สิ่งที่เกิดขึ้น ในข้อบังคับลักษณะปกครอง 2556 ตามธรรมนูญฟีฟ่าที่เกิดขึ้นเนี่ย ผู้ที่เป็น voter ต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับสโมสรนั้นๆ ตามรายชื่อที่เกิดขึ้น เป็นที่น่าสังเกต ว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ย มีความเกี่ยวพันกับสโมสรสมาชิกหรือไม่ มีความเกี่ยวพันกับสโมสรนั้นๆหรือไม่ คุณสุนทรมีสุวรรณ ซึ่งเกิดกรณีที่สุรินทร์ร้องเรียน ซึ่งตัวเจ้าของสิทธิ์มาเองด้วยตัวเอง ก็ไม่ได้รับการพิจารณาเพราะว่า กรรมการเลือกตั้งบอกว่ากรรมการอุทธรณ์ตัดสินไปแล้ว กรรมการอุทธรณ์ตัดสินโดยไม่ได้เรียก เจ้าของสิทธิ์ไปชี้แจงไม่มีการพิสูจน์กันว่าเป็นอย่างไร คุณต้องให้โอกาสเขาได้ชี้แจงด้วย ในการอุทธรณ์ ถึงจะยุติธรรมนะครับนั่นคือข้อสังเกตที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มี ผู้แทนที่เป็น voter ของสุรินทร์ซิตี้ คือคุณสุนทรมีสุวรรณ ซึ่งพวกท่านก็ทราบดี ว่าคุณสุนทรเป็นใคร เกี่ยวข้องกับสุรินทร์ ไม่มีแน่นอนนะครับนั่นก็เป็นข้อสังเกตที่ผมคิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นหลายเรื่องหลายราวมากมาย ในเรื่อง voter ผมก็ไม่อยากจะ ชูประเด็นนี้เป็นอย่างไรเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตให้เห็นว่า มันมีความไม่ชอบมาพากลแน่นอนนะครับ
ล่าสุดมีรายงานข่าวนะคะว่ากกต. 3 ใน 5 คนไม่รับรองบังยีนั่งเก้าอี้นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งจะมีการแถลงชี้แจงในประเด็นนี้ในช่วงบ่ายวันที่ 18 ตุลาคมนั่นเองค่ะงานนี้เรียกได้ว่าตำแหน่งนี้ไม่รู้จะเป็นอาถรรพ์หรืออย่างไรหรือเปล่านะคะติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นหนังม้วนยาวหรือเปล่าแต่ที่สำคัญหลายฝ่ายไม่ได้สนใจหรอกว่าสรุปแล้วคุณจะอย่างไรแต่หลายคนที่กำลังนึกถึงแล้วก็คิดอยู่ทุกคนแน่ๆคือฟุตบอลไทยจะพัฒนาหรือจะก้าวต่อไปจะได้ไหมอ่ะ
ครับ
หรือว่าจะถอยหลังแล้วก็ตกต่ำลงเรื่อยๆต้องยอมรับ
ครับ
นะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือหลายคนคงต้องเก็บเทปสัมภาษณ์นี้ไว้นะเพราะว่าบังยีพูดไว้แล้วนะครับว่าเงินที่ได้มาจะเอาไปทำอะไรยังไงบ้างหลังจากนี้ต่อไปตามระยะเวลาที่เกิดขึ้นต้องดูนะฮะว่าสิ่งที่ได้พูดไปนั้นได้ทำได้มากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ